อาหารปลา
นี่มาตรงนี้
อาหารปลา
ให้อาหารปลาก่อนครับนี่
อาหารปลา
โอ้ ขึ้นเยอะเลยเว้ย ขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวให้ดู
หยิบ ปลาตะกิน ปึ้ง ปลาตะกิน
ตกน้ำนะ ปลาตะเพียน
ปลาเลย
อู้ อู้
ปลา
เออ เดี๋ยวเอาแหมาหว่านเนาะ แค่นี้แหละ หมดเหยื่อแล้ว เหยื่อหมดแล้ว
โอ้
เหยื่อหมดแล้ว สวัสดีครับ